เจริญพรญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพพระดำรงติขวิริโย เลขานุการเจ้าคณะตำบลเจริญสุข วัดเขาพระอังคาร วัดเขาพระอังคารตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเจริญสุข ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ณ โอกาสวาระบุญรอบนี้ อาตมาภาพขอเชิญชวน ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพ เททองหล่อพระประธาน ปางประถมเทศนา หน้าตักกว้าง 50 นิ้ว สูงประมาณ 1.6 เมตร พระพุทธรูปปางประถมเทศนาองค์นี้ หลังจากทำพิธีเททองหล่อเสร็จ จะนำมาประดิษฐานไว้ณโรงเรียนพระปริยัติธรรม สำนักเรียนวัดเขาพระอังคารจังหวัดบุรีรัมย์ อาตมาภาพเลยจึงขอประชาสัมพันธ์บุญ บอกบุญไปยังคณะศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกคนทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธาน ปางประถมเทศนา ณ วัดเขาพระอังคาร ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 30 กันยายน จะเป็นพิธีเททองหลอมทองเข้าเบ้า ส่วนกำหนดการเททองหล่อพระประธาน กำหนดอยู่ที่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เวลาประมาณ 13:49 น.โดยได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระสุตาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระครูปรีชากิจจานุโยค ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลถนนหัก เป็นรองประธานดำเนินงานจัดงานโดย พระเดชพระคุณท่านพระครูพนมธรรมาภินันท์ เจ้าคณะตำบลเจริญสุข พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่าน ณ วาระโอกาสนี้ อาตมาภาพจึงขอเชิญชวน ญาติโยมทุกคนทุกท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธาน ปางประถมเทศนา ประดิษฐานณโรงเรียนพระปริยัติ สำนักเรียนวัดเขาพระอังคารตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ มาณโอกาสนี้ ญาติโยมท่านใด สนใจร่วมบุญ สามารถ ร่วมบริจาคได้ที่บัญชี วัดเขาพระอังคาร ธนาคารกรุงไทย สาขาอำเภอนางรอง เลขที่บัญชี 373 083 7362 ณ วาระนี้โอกาสนี้อาตมาจึงขอเจริญพร บอกบุญญาติโยมพุทธบริษัท ทุกคนทุกท่าน เจริญพร